บ้านสวนผักหวานสวัสดีค่ะ สองป้าหลานรอลูกค้ามานวดค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
ใช่ สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรลูก พูด เด็กหญิงอะไร ภัทรพรเร็วๆพูด YouTube นั่นนี่น้องมิน พูดดีๆ หนูจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่า
ไม่
รอลูกค้าค่ะ เลยมานอนในห้องแอร์ รอลูกค้ามันร้อนข้างนอก เปิดแอร์รอลูกค้า แล้วก็รอลูกค้ารอรอรอ รอแล้วรอเล่า เจ้าจะมาหรือเปล่า ลูกค้า book ไว้6 โมง 5 โมงว่าสัน เขาเลิกงานเพื่อขับรถออกมานะ รอลูกค้ามานวดค่ะ ลูกค้า book ไว้ จองไว้สองคนนวดน้ำมันกำลังมาค่ะ ห้องนวดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ชาร์จแบตก็เลยเลื่อนมาได้ เดี๋ยวค่ะ อันนี้ห้องนวดน้ำมันค่ะ มิ้นอย่าไปพิงลูกมันสิกุย มันเชื้อโรคสกปรกค่ะ นี่นะคะอันนี้ว่าน้ำมันนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ
ตรงนั้นด้วย
อันนี้นวดไทยค่ะ สูตรวัดโพธิ์อย่าแย่งนะอย่าเหยียบที่นอนเนี่ยมันสกปรกลูก อันนี้นวดไทยนะคะ มีเพลงฟังด้วย ผ่อนคลายค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้อบสมุนไพรนะคะ อบผิวขัดผิวได้ค่ะ นะคะ อบสมุนไพรวัดอุณหภูมิ ตรวจวัดความอุณหภูมิ ผู้ใดเป็นความดันสูงนะคะ อบสมุนไพรบ่ได้เด้อจ้ะมันอันตราย ช่างกสิถามก่อนค่ะหมอนวดกสิถามว่าคุณลูกค้ามีความดันไหมคะ ถ้ามีความดันก็บ่อบให้เด้อค่ะ อันตรายต่อชีวิตค่ะ <laughs> นะคะ รอลูกค้าค่ะ เอาป้านั่งนำแหน่อีนาง
ไม่ได้
นั่งคนละครึ่ง
ลูกค้าต้องนั่งพื้น เจ้าของบ้านต้องเสียสละให้แขก
แขกในแสนี่ป้านั่งนำคนละครึ่ง
ไม่ได้
เอาป้านั่งอันนี้ก็ได้
ไม่ได้
มิน มิน
เหม็นตูด
ก็เอาหน้าออกดิ
เหม็น
<laughs>
โอ๊ย
เอาจะหันกล้องมาหานี่เออไปเฮานางนำในเพิ่น
เหม็นตูดวะ
เพิ่นไปเอาหนูอีนางไปเจ็บแขนบ่ฉีดวัคซีนมาใส่ป้าเบิ่งดูแขนนะ เอาแขนนะคือนอนทับแขนมินเอาแขนออกมาแล้วแม่ มันสิเจ็บได้ค่ะลูก ข้างนั้นนะข้างซ้ายนะลูก
มันฉีดข้างนี้
จบการรีวิวไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ